ต่อไปเป็นการเลือกจุดที่จะทำการติดตั้ง สำหรับเครื่องภายในอาคารจะต้องคำนึงถึงรายละเอียดดังนี้ บริเวณที่จะติดตั้งต้องไม่มีสิ่งกีดขวางทางลมและเป็นบริเวณที่ลมเย็นสามารถกระจายไปได้ทั่วถึง สถานที่ติดตั้งต้องมีความมั่นคงแข็งแรงเพื่อไม่ให้เครื่องหรือกำแพงสั่นเมื่อติดตั้งเรียบร้อย บริเวณติดตั้งต้องมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการซ่อมหรือบำรุงรักษาได้ โดยที่มีพื้นที่ด้านซ้ายประมาณ ห้า เซนติเมตร ด้านขวาประมาณ สิบ เซนติเมตร และด้านบนประมาณ สิบ เซนติเมตร นอกจากนั้นบริเวณดังกล่าวต้องสะดวกต่อการทำงานต่อสายไฟและงานท่อ และจะต้องมีการระบายน้ำได้ง่าย อยู่ห่างจากเครื่องรับโทรทัศน์หรือวิทยุอย่างน้อย หนึ่ง เมตร เพื่อป้องกันการรบกวนสัญญาณภาพและเสียง สำหรับจุดที่จะติดตั้งเครื่องภายนอกอาคาร ควรจะเป็นบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทดี ไม่โดนน้ำฝน หรือแสงแดดส่องโดยตรง สามารถระบายลมร้อนจากเครื่องได้สะดวก เสียงจากการทำงานของเครื่องไม่รบกวนบ้านใกล้เคียง มีพื้นที่เพียงพอสำหรับเข้าไปซ่อมหรือบำรุงรักษาได้ และห่างไกลจากแรงสั่นสะเทือน บริเวณที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับการติดตั้งได้แก่ บริเวณที่อยู่ใกล้ห้องนอน เนื่องจากเสียงการทำงานของเครื่องอาจก่อให้เกิดปัญหาได้ บริเวณที่มีโอกาสเกิดการรั่วของก๊าซที่ติดไฟได้ บริเวณที่อยู่ในสภาพที่มีไอทะเลหรือมีคราบน้ำมันและไอระเหยน้ำมัน การติดตั้งเครื่องปรับอากาศเริ่มที่การติดตั้งชุด Indoor Unit โดยให้ตรวจดูโครงสร้างของกำแพงที่จะทำการติดตั้งเครื่องภายในอาคารว่ามีความแข็งแรงเพียงพอ จากนั้นนำตัวแผ่นที่จะยึดติดกับตัวเครื่องมากำหนดจุดกึ่งกลาง โดยใช้เหล็กนำศูนย์ต่อเข้าตรงกึ่งกลาง และใช้ระดับน้ำให้ได้ระดับก่อนที่จะใช้ดินสอมาร์กจุดที่ต้องการ ให้ใช้สว่านไฟฟ้าที่มีดอกเจาะปูนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ด มิลลิเมตร เจาะตามรอยดินสอ สำหรับการเจาะผนังทุกส่วนนั้น เราจะต้องดูดฝุ่นไปพร้อมด้วย เพื่อไม่ให้ฝุ่นกระจาย จากนั้นใส่พุกพลาสติกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ด มิลลิเมตร เช่นเดียวกัน แล้วนำแผ่นยึดตัวเครื่องมายึดติดกับผนังให้เรียบร้อย โดยใช้สกรูเกลียวขนาดความยาว ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ขันยึดลงไป ซึ่งจะใช้จำนวนไม่ต่ำกว่า ห้า ตัว เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราจะมากำหนดรูที่จะเจาะ Hole Core Drill ด้วยการวัดจากบริเวณมุมขวาด้านล่างของแผ่นยึดตัวเครื่อง ซึ่งจะมีรอยบากสำหรับวัดจากจุดนี้ไปด้านขวา เจ็ดสิบ มิลลิเมตร นั่นก็คือกึ่งกลางที่จะเจาะ Hole Core Drill จากนั้น มาร์กจุดเส้นผ่าศูนย์กลางด้วยดินสอ ตามปกติขนาดของเครื่องปรับอากาศขนาด เก้าพัน บี ที ยู และ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู จะใช้ Hole Core Drill ขนาด หกสิบห้า มิลลิเมตร สำหรับขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ขึ้นไป จะใช้ Hole Core Drill ขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร การเจาะรูผนัง ให้ใช้สว่านไฟฟ้าและ Hole Core Drill เจาะจากผนังด้านในออกไปด้านนอก โดยให้รูที่เจาะมีความลาดเอียงต่ำลง ห้า องศา เพื่อให้น้ำทิ้งไหลได้สะดวก และเมื่อเจาะใกล้จะทะลุผนัง ให้เปลี่ยนมาเจาะด้านนอกแทน เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวของผนังปูนแตก เมื่อเจาะเสร็จแล้วให้นำปลอกท่อพลาสติกหรือ Hole Sleeve ตัดออกและสวมเข้าไปในรูผนัง การต่อสายไฟที่ terminal block ของเครื่องภายในอาคาร เริ่มจาก ถอด lid ถอด clamp ที่รัดสายไฟ ต่อสายไฟที่ terminal block ให้แน่น สำหรับรอต่อสายเข้าไปยังชุด Outdoor Unit การจัดเตรียมท่อน้ำยาและรางครอบท่อน้ำยา เริ่มจากการวัดระยะเพื่อติดตั้งราง คลี่ท่อน้ำยาที่มากับเครื่องออก และจัดท่อน้ำทิ้งให้อยู่ต่ำกว่าท่อน้ำยา เพื่อให้ระบายน้ำออกได้สะดวก จากนั้นก็รัดท่อน้ำยาระบายน้ำทิ้งและสายไฟเข้าด้วยกัน พันให้เรียบร้อยด้วยเทปพันสายไฟ แล้วพันทับอีกครั้งด้วยเทปพันท่อการติดตั้งแขวนเครื่องตัวใน ให้นำสายไฟและท่อน้ำยาที่พันไว้เรียบร้อย สอดเข้าไปในรูผนังที่เจาะไว้ด้วยความระมัดระวัง เพราะจะทำให้ฉนวนหุ้มท่อเกิดการฉีกขาดจนเกิดปัญหาน้ำซึมได้ จากนั้นให้เกี่ยวส่วนบนของเครื่องตัวในกับแผ่นยึดฝาหลังของเครื่อง แล้วดันส่วนล่างให้เกาะยึดกับแผ่นล่าง ตรวจดูความเรียบร้อยให้ดีอีกครั้ง ตำแหน่งการเดินท่อน้ำยา กรณีที่เดินท่อน้ำยาออกทางด้านขวาให้ตัดพลาสติกที่ลิดออก แต่ถ้าเดินท่อน้ำยาออกทางด้านซ้ายให้ตัดพลาสติกที่ลิดตามลักษณะที่เห็นในภาพนี้ ส่วนท่อระบายน้ำทิ้งนั้นสามารถออกได้ทั้งทางซ้ายมือและขวามือขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสถานที่ การเดินท่อน้ำยา เริ่มจากการกำหนดตำแหน่งที่จะวางเครื่องตัวนอก จากนั้นวัดขนาดความยาวของท่อน้ำยาจาก flare ตัวในบ้านถึง flare ของเครื่องตัวนอกบ้านส่วนท่อน้ำทิ้งให้วัดความยาวจากจุดต่อของเครื่องตัวในถึงตำแหน่งที่ต้องการระบายของท่อน้ำทิ้ง การดัดท่อทองแดง เริ่มด้วยการใช้เทปพันสายไฟพันปลายท่อทั้งสองด้านให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันเศษผงหรือสิ่งของต่างๆหลุดเข้าไปในท่อ เนื่องจากเป็นท่อสำเร็จรูปให้ใช้คัตเตอร์กรีดฉนวนหุ้มท่อออก จากนั้นจึงใช้ bender ดัดท่อแก๊สและท่อน้ำยาที่เป็นของเหลวตามลักษณะหน้างาน การทำบาน flare ที่เครื่องตัวใน เริ่มจากการใช้ประแจถอดหัว flare ทองเหลืองที่ union และตัดปลายท่อทองแดงออก แต่งปลายท่อโดยใช้ reamer ลบเศษและความคม ข้อควรระวังคืออย่าลืมให้ปลายท่อทองแดงคว่ำลงเพื่อป้องกันเศษวัสดุหลุดเข้าไปในระบบ จากนั้นนำ flare ทองเหลืองสอดเข้าไปที่ปลายท่อและขยายปลายท่อด้วยเครื่องบาน flare เมื่อ flare บานได้พอเหมาะแล้วให้ใช้น้ำมันหล่อลื่นทาที่ตัว flare ก่อนที่จะใช้ประแจขันแรงบิดขันหัว flare ทองเหลืองเข้ากับ union ข้อต่อระหว่างเครื่องตัวในกับท่อ แล้วขัน flare ทองเหลืองเข้าที่เกลียวของ service valve ที่เครื่องตัวนอก การตรวจสอบรอยรั่ว หลังจากทำการขัน flare เรียบร้อยแล้วก็ต้องตรวจสอบรอยรั่วที่จุดบาน flare เริ่มจากการถอดฝาที่ปิด service valve ออก จากนั้นจึงต่อไนโตรเจนผ่าน regulator ให้ได้ความดันประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ให้ใช้น้ำสบู่ตรวจดูรอยรั่วบริเวณจุดที่บาน flare ทั้ง สี่ จุด เมื่อตรวจเสร็จแล้วจึงปล่อยไนโตรเจนออก การทำสุญญากาศ เริ่มจากการต่อสายเกจที่ Service Valve ซึ่งอยู่บริเวณท่อแก๊สของเครื่องตัวนอก โดยต่อผ่าน Manifold Gauge เดินเครื่องปั๊มสุญญากาศประมาณ สิบห้า นาที จนได้ความดันลบ หนึ่งร้อย เค พี เอ หรือลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ็ม พี เอ การเปิดวาล์วต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมขันเปิดวาล์วที่บริเวณ Service Valve ทั้งที่ท่อแก๊สและท่อน้ำยาเหลว เพื่อเปิดทางให้น้ำยาระหว่างเครื่องตัวในกับเครื่องตัวนอกไหลถึงกัน การจัดท่อน้ำยาและการต่อท่อระบายน้ำทิ้ง การตัดท่อระบายน้ำทิ้งควรตัดให้พอดี จากนั้นทาด้วยกาวทาท่อ พี วี ซี ต่อท่อระบายน้ำทิ้งไปยังจุดที่กำหนดไว้ จัดท่อน้ำยาและท่อระบายน้ำทิ้งไว้ด้วยกัน แล้วต่อท่อน้ำทิ้งจากตัวเครื่องเข้ากับท่อน้ำทิ้งที่เตรียมไว้ด้านนอก พันด้วยเทปอินซูเลชันเพื่อเก็บความเรียบร้อยของท่อน้ำยาทั้งสองท่อ จากนั้นนำพุตตี้อุดรูผนังที่เจาะไว้ การต่อสายไฟที่ Outdoor Unit เริ่มจากเดินสายไฟจากตัวเครื่องด้านในมายังเครื่องตัวนอก โดยผนวกสายเข้ากับท่อน้ำยา จากนั้นต่อสายเข้ากับ Terminal Block ตามหมายเลขให้ถูกต้องตรงตามขั้วทั้งสองด้าน ระหว่างเครื่องตัวในและตัวนอก การต่อสายดิน จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อป้องกันไฟฟ้าดูดและการเกิดสัญญาณรบกวน ห้ามต่อสายดินกับท่อน้ำ ท่อก๊าซโดยเด็ดขาด เพราะจะก่อให้เกิดอันตรายได้การจัดเตรียมรีโมทคอนโทรล เริ่มด้วยการใส่แบตเตอรี่ โดยเลื่อนฝาครอบออกแล้วใส่แบตเตอรี่ขนาด สาม เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์จำนวน สอง ก้อน ตรวจดูขั้วให้ถูกต้อง การทดสอบเครื่องมีขั้นตอนดังนี้ วัดความเป็นฉนวน นำแคลมมิเตอร์มาคล้องที่สายไฟบริเวณ terminal หนึ่งเส้นเพื่อตรวจวัดกระแสไฟฟ้า ต่อเกจและสายเกจเพื่อวัดดูแรงดันของน้ำยา แล้วจึงทดลองเปิดเครื่องปรับอากาศด้วยรีโมทคอนโทรล ให้บันทึกค่ากระแสไฟฟ้า แรงดันของน้ำยา แรงดันไฟฟ้าไว้อย่างละเอียด เพื่อเป็นข้อมูลในการให้บริการต่อไป ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่าระบบระบายน้ำไหลได้สะดวก การส่งมอบงาน ก่อนการส่งมอบงานทุกครั้งเจ้าหน้าที่จะต้องอธิบายการทำงานของเครื่อง การใช้งานรีโมท การดูแลรักษาและทำความสะอาด รวมถึงเงื่อนไขต่างๆของการรับประกัน โดยให้ลูกค้ากรอกข้อมูลลงในใบรับประกันให้ครบถ้วน แล้วส่งไปรษณีย์กลับมายังบริษัทภายใน เจ็ด วัน เพื่อสิทธิประโยชน์ในการรับประกันตัวเครื่องตามเงื่อนไขที่กำหนด